โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่กับเกมจากตำนานจอมยุทธภูตถังซานเช่นเคย ในวันนี้ได้มีกิจกรรมนะ พันธสัญญานิรันดร์ก็คือการแต่งงานของถังซานกับ เสี่ยวอู่เนาะเป็นการ boost EXP ให้กับเรานะครับนี่เลย เมื่อเราใช้ไส้กรอกพลังงานครบเนี่ยเขาก็จะรับของตามนี้ ก็จะมีเป็น EXP มีเป็นตั๋วสุ่มนะครับ นี่ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ที่อัพ ขั้นความสนิท ไม่รู้ว่าอันเนี้ยเล่นได้ทุกวันหรือเปล่านะ ใช้อาหารอยู่ที่ 1,040 เนี่ย ทุกๆวันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าใครมีแบบว่า ดองอาหารไว้เนี่ย ถ้าแบบเซิร์ฟหลังๆ ใช่ไหมเซิร์ฟที่เราเล่นเนี่ย แบบเฮ้ยเราตันแล้วเนี่ย ก็แนะนำว่าให้เราดองพวกอาหารไว้นะ แต่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจดองหรอกผมไม่ได้เข้ามาเล่น เนี่ย เขาก็จะให้เราซื้อพวกนี้ได้เนี่ยเห็นไหม บางทีมันจะมีกิจกรรมแบบว่า พวกให้เราเล่นแล้วก็ไปฟาร์มหาของมาสุ่มตู้ skin พวกเนี้ยก็แนะนำนะครับ ถ้าใครแบบว่าตันแล้วเนี่ย ไม่ได้อยากจะแข่งขันกับใครแล้ว ก็แนะนำให้เราดองอาหารทิ้งไว้นะครับ ไอ้นี้มันมีการตันด้วยนะ ไม่รู้ว่าตัน 2,000 หรือเปล่านะครับจำไม่ได้ละ โอเค ก็ในกิจกรรมนี้นะครับเขาก็จะมีให้เราเล่นอยู่2โหมด ก็คือการใช้อาหารเนี่ยใช้ในไหนก็ได้ แล้วก็การฟาร์มวงแหวนวิญญาณก็คือจะได้ทรัพยากรในการอัพ วงแหวนด้วยนะครับ จาก 50,000 เป็น 60,000 อย่างเงี้ย นี่ก็ได้ค่อนข้างง่ายนะ ได้อันนี้มาด้วย แล้วก็ได้เป็นดอกไม้นี้มาด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเนาะ ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเลยเนี่ย กิจกรรมเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาเล่นไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ด่านรู้สึกว่าจะไม่ได้ยากนะครับ ขนาดผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น ผมก็ ยังผ่านได้เลยนะ นี่ ปึ้งปาไปครับทีเดียวพอ หมาลมก็ยังเป็น ตัว โนหนึ่งของทีมผมอยู่ เพราะว่าไม่รู้จะใช้ตัวไหนแล้ว ใช้หมาลมนี่แรงสุดแล้วสำหรับทีมผม นี่ครับเขาก็ได้ไอ้เนี่ยมาไอ้ที่อัพจำนวนปีวงแหวนอะ มาแน่ๆเลยนะ แต่ว่ายังไม่เห็นว่าได้วงแหวนนะ อันนี้เราได้มาสู้แล้ว อ๋อ นี่ครับผม อันนี้เราจะมาสู้เราได้วงแหวนเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ 50,000 ปีหรือเปล่า พลังแนะนำอยู่ที่ 72,000 นะครับ ก็มีไอหยดน้ำอยู่ 6 หยดนะ เราก็มาเล่นไปครับ เหมือนกับว่าลงไปแล้วเนี่ย เขาก็ต้องรอเวลาเนาะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะ อาจจะมีการ ก่อสร้างเนาะแถวๆบ้านผม หุ้ย ไม่หายครับ ไม่เป็นไรครับผมให้เสียง เร่งให้หมาลมต่อ หมาลมปั่นไป ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านค้ากันด้วยดีกว่า เผื่อมีของให้อัพเนาะเฮ้ยมีของให้ซื้อ โหได้50,000 ปีมาเลยนะ ค่อนข้างดีนะ อันนี้กิจกรรมเนี้ย ไอ้ดอกไม้นี้เดี๋ยวเราต้องไปดูนะว่านี่ครับอ๋อ ดอกไม้น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอัพครบเนี่ยเราน่าจะปลดล็อกไอ้พวกด่านอื่นๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันดีกว่า เฮ้ยมีปอใส่ซีแสดงว่าจะมานะ โหก็ อันนี้ซื้อไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้เข้ามานาน ร้านค้าก็เหมือนกับว่า ไม่มีให้เราใช้ดอกไม้นะดอกไม้น่าจะเป็นในส่วนของ ด่านอันนี้โดยเฉพาะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตีอีกสักตัวดีกว่า ตะกี้เราตีตัวไหนไปตีตัวบนใช่ไหม ก็จะมีในแต่ละสายนะครับเพื่อนๆก็ ตีให้ครบไปแหละ ไม่รู้ว่าเราต้องตีไล่ไปทีละตัวหรือว่าเราสามารถตีตัวซ้ำได้นะแต่ว่าผมจะตีไป ทุกๆตัวเลย ปาไปครับมาล่มปึ๊บโอ้โห ทีเดียวไม่หาย ปาบ โอเคก็น่าจะได้วงแหวน50,000 ปีใช่ไหม แต่ว่าชื่อผมไม่เห็นขึ้นเลย อ๋อไม่ได้ครับ <laughs> เกลือ เฮ้ยมันก็สุ่ม drop นะครับไม่ใช่ว่าได้50,000 ปีเลยเนาะโอเค กิจกรรมนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะถ้าใครเปิดแล้วนะ โหนี่มีตัวนกด้วยนะ นี่เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหนนะก็เลื่อนๆหาดูนะว่าจะเอาตัวไหนแต่ผมแนะนำให้เราทำเป็นสายค้อนไว้ก่อนหรือว่าเพื่อนๆจะปั้นสาย ในส่วนของสายความไวหรือว่าสายอื่นๆก่อนก็แล้วแต่นะแต่ผมแนะนำเป็นสายค้อนก่อนนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ